ข่าวแรกวันนี้เป็นเหตุระทึกขวัญกลางวันแสกๆที่แยกพงเพชรนะครับเป็นใครใครก็ตกใจแน่ๆนะครับเมื่อจู่ๆมีชายคนหนึ่งลักษณะคลุ้มคลั่งเหมือนมึนเมาไปขวางหน้ารถของชาวบ้านแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนกระโปรงหน้ารถของเขาถีบกระจกหน้ารถจนแตก ระหว่างที่เกิดเหตุมีหญิงสาวอยู่2คนนะครับภายในรถก็กรีดร้องตกอกตกใจกันยกใหญ่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยไปดูภาพครับ
โอ๊ยทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย อะไรเนี่ย
เอาโทรแจ้งตำรวจดิ
โทรแจ้งตำรวจ191
นี่แหละครับทั้งคุณแม่และลูกสาวนะฮะสองคนเนี่ยนั่งอยู่ในรถซึ่งจอดติดไฟแดงที่สี่แยกพงเพชร ถึงกับตกใจสุดขีดนะครับกรีดร้องเสียงดังแบบนี้เลยเพราะว่าจู่ๆมีชายลักษณะเหมือนคลุ้มคลั่งคล้ายคนเมาครับกระโดดมาขวางหน้ารถแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหน้ากระโปรงแบบนี้ถีบเข้าไปที่กระจกหน้ารถจนแตก เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังไปก่อเหตุทุบกระจกป้อมตำรวจจนแตกด้วย ตำรวจกับพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็พยายามช่วยกันตะครุบตัวผู้ที่ก่อเหตุนะครับก็มีการเข้ามาล็อกคอด้านหลังแบบนี้สุดท้ายจับตัวได้นำตัวไปที่โรงพักรัตนาธิเบศร์พบว่าอยู่ในอาการเมาไม่ได้สติก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนควรจะระมัดระวังด้วยท่านขับมาดีๆท่านไม่ประมาทแล้วแต่ก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้ได้ครับ ส่วนเรื่องนี้ทำเอาอินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟพอสมควรนะครับหลังจากมีกลุ่มวัยรุ่นนับพันคนนัดรวมตัวกันขี่มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งไปเที่ยวที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ระหว่างทางสร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากทั้งอวดลีลาการขี่มอเตอร์ไซค์นอนขี่บ้างบิดท่อเสียงดังบ้างนะครับเท่านั้นยังไม่พอพอถูกตำรวจจับได้ยังขู่ว่าจะเอาตำรวจออกทั้งโรงพักด้วยไปดูครับ
เจอกับถ่ายคลิปมาได้เลยโอ้โหค่อยเท้าด้วยเป็นไง
แต่คันหน้าบอกมึงแซงวะมึงบอกมันนอนอยู่
ง่วงนอนง่วงนอน
แต่ไอ้เหี้ย กูแซงไม่ได้ก็บอกอยู่
คนมันง่วง
ก๊วนนี้นะครับนัดมารวมตัวกันเป็นประจำทุกปีครับใช้ชื่อว่าทริปน้ำไม่อาบนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีใบขับขี่ไม่มีบัตรประชาชนแล้วก็ดัดแปลง มีการแต่งซิ่งท่อดังนะครับทำให้ตำรวจโรงพักศรีเทพและตำรวจทางหลวงตั้งจุดสกัดจับได้บางส่วนครับบางส่วนหลบหนีไปได้ แล้วก็มีสมาชิกแก๊งคนหนึ่งที่ลงรูปผ่านทาง Facebook โพสต์ด้วยแบบนี้ครับบอกว่าถ้าผมย้ายทั้งสน.อย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ โดนจับแล้วก็ยังไม่สำนึกนะครับขู่ตำรวจแบบนี้ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก เบื้องต้นตำรวจออกใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับในข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นเยาวชนไม่พกใบขับขี่ รถไม่มีคู่มือรถหรือสำเนาและดัดแปลงรถ พร้อมกับเตรียมเรียกตัวคนที่เหลือมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ขณะเดียวกันมีสมาชิกคนหนึ่งที่เกิดอาการหลับในด้วยนะครับจนรถเนี่ยเสียหลักพุ่งขึ้นไปบนเกาะกลางถนนแล้วก็ไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์เกิดลุกไหม้ไฟท่วมทั้งคันผู้บาดเจ็บเนี่ยกระเด็นข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง พลเมืองดีก็ต้องช่วยกันนำตัวออกจากถนนก่อนจะให้อาสากู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ป่วนเมืองสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเลยครับ